มาเป็นคนกลับเป็นศพ คนซะด้วย ผมปล้นด้วย
โอ้โหเย็ดเค ไว้ฟื้นแล้วอ่ะไอหมอค่อยมาเอาของคืนแล้วกันกดเรียกหมอไป
กดตั้งนานแล้ว
กดตรงนี้อะนะ
ใช่
โอเคไปวุฒิย้ายจุดไอ้นี่โง่ <laughs> ไอ้นี่โง่วุฒิไปเขาวุฒิ ไอ้วุฒิยังอีกกูกดรัวๆเนี่ยวุฒิ
โอ๊ย ฉันเจ็บแล้วคุณ
ไอพี่เอาพี่ไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่ผม
คุณ
คุณพูด
สภาทำร้ายประชาชนหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ๊ย คุณจะทำมากเกินไปแล้วนะ
ผมบอกคุณแล้วนะว่าคนอย่างผมว่าซื่อสัตย์แต่คุณเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ไอ้วุฒิขออีกที
ฉันซื่อสัตย์
โอรา
ไปดีกว่า
ฉันบอกว่านั่นพี่ใช้ฉันคุณก็เห็น
ก็จะเล่นละคร
สวัสดีครับ
ได้เหรอ ดีครับ
มีธุระอะไรเปล่าครับเนี่ย
ทำร้ายประชาชนเหรอ
ฮะ
ทำร้ายประชาชนเหรอ
อ๋อ
อันนี้แฟนผมเองครับ
อ๋อโอเคค่ะคุณลุง
เฮ้ยเรียกใครลุงลงมาเคลียร์ก่อนลงมาเคลียร์ก่อน
ลงไปเลยลงไปเคลียร์ลงไปเคลียร์เลย
นี่มีเรื่องละอันนี้มีเรื่องละ
ลงมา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 
มีเรื่องละ
เรียกใครลุง
ก็คุณลุงอะ
นี่เป็นเรื่องจริง
คุณจะลงดีๆหรือจะให้ผมพาลงมา
ไอ้พี่เจ๋เนาะ
เองเข้าว่าลงดีๆดีกว่า
ทำไมหนูต้องลงอ่ะ
เอ้า
หนูลงมาเดี๋ยวป้าประกันชีวิตให้
แล้วทำไมคุณต้องมาเรียกผมว่าลุงผมไม่ได้รู้จักกับคุณ
โอเคโอเคโอเค
โอเคก็ลงมาสิอ่ะ
คุณลุงคนที่ไม่รู้จัก
อ้าวเลย
ผมจะไม่คุยกับคุณซ้ำสองอะนะคุณจะลงมาไหม
อันนี้โดนจริงละอันนี้
เจอกันเหลาหลิน
คุณ
คนนี้น่าจะเป็นหมอพี่
ไม่คุณเป็น
เสียงไม่ผิด
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โรดี้เหรอ
มาแล้ว
ลูแปงครับ
ไอ้ลูแปงไอ้นี่แม่งอยู่ๆมาด่าเรียกกูลุงเรียกกูลุง
เอ้า
คนไหน
ไอ้เด็กเวรเนี่ย
ก็ลูแปงเป็นลูกของลิลลี่ไม่ใช่เหรอคุณเขามาเรียกเราย่าอยู่นะ
เอ้า
ไอ้ลูไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละลูก
อันนี้คนละลูแปง
แปลงกัน
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงขอเคลียร์ก่อนไอ้หนู มารยาทมีไหม
ได้ยังไงคะ
มาเรียกคนอื่นไม่รู้จักว่าลุงได้ไงเฮ้ยลงมาอยู่นิ่งๆดิ
พอแล้ว
บ้าปะเนี่ย เดินไม่หยุดเลย
ขอนิ่งสัก1 นาที
ไอ้วุฒส่งมาวุฒส่งมา วุฒ
อันนี้เจอกันอันนี้เลย
มานี่ไอ้หนู
ว่ายังไง
บอกให้มานี่
ไป
เออ
โอ้
เอ้า
เอา
พี่เก่งใคร
ลูแบงโดนแทน
พี่เก่ง
โดนลูแปง
โดนแบนเหรอเนี่ย
ใครอะ
เฮ้ยทำไมวะทำไมเราต้องมา ว่าคนอื่นไม่รู้จักกันก็มาว่ากันเนี่ยฮะ
หนูยังไม่ทันได้ว่าเลยหนูก็แบบว่าเรียกไงเรียกว่าคุณลุงไง
มึงไม่ใช่หลานกูมานี่ลงมา
โอเคขอโทษละกันคุณลุงหนูไปละ
อุ๊ย
ยังไม่จบพี่
อุ๊ย อุ๊ยเลย
เอาโดนแล้ว
เอ้า
ผมอีกแล้ว
อยู่เฉยๆสัก1 นาทีได้ไหมเนี่ย
พี่วุฒิต้องล็อกมือแล้วหรือเปล่า พี่วุฒิน้องเขาวิ่งแล้วพี่วุฒิ
ไอ้
รู้ไหมว่ามันเปลืองกอ
เขาเลิกได้แล้วเขาไม่มีเพลงแต่แล้วตาย ขอโชคดี
ขอดาว50ดวงครับ
คุณลุงไม่รู้จักหนูแต่ทำไมคุณลุงต้องเอาขวานมาฟันหนูด้วยอ่ะ
กู ก็ไม่ได้อยากรู้จักหรอกแต่มึงมาเรียกกูลุงทำไมเนี่ยฮะ
แล้วทำไมต้องเอาขวานมาฟันด้วย
ก็บอกให้อยู่นิ่งๆทำไมไม่อยู่อ่ะ
ไม่ต้องอยู่นี่
แล้วมารยาทไม่มีเลย เรียกคนอื่นเขาลุงเรียกคนอื่นเขาลุง
ก็ขอโทษก็ขอโทษแล้วไง
ถ้าขอโทษแล้วหายคนตายก็ไม่มีหรอกไอเด็กเวร
เหมือนเป็นพี่สาวก้อนเลยอ่ะ ก็ขอโทษแล้วมันไม่ได้หรือไง
นึกถึงก้อนเลยอะ
ไม่ได้
จริงนึกถึงก้อนเลย
แม่งตายไปซะทรมานไป
โชคดี
ขอโทษละกันคุณลุง
โชคดี
ดีไอ้หนุ่มชื่ออะไรอะหนุ่ม
พิสันครับ
ไอเด็กคนนี้มันทำไมมันถึงแบบไม่มีมารยาทมันเรียกคนอื่นคนนู้นคนนี้ว่าลุงอะ
ขอโทษแทนเขาด้วยนะครับ เขาเป็นหมอจะเป็นอะไรไปเคลียร์เขาเลยที่โรงพยาบาล
อ๋อเป็นหมอ เป็นหมองั้นเหรอดี
ใช่ใช่
ผมรู้แล้ว
ไอสัตว์เป็นหมอใช่ไหม
หมอคู่เลย
ไอหนุ่มหลบหน่อยหนุ่มเป็นหมอใช่ไหมได้เดี๋ยวกูแพ็คส่งให้ เดี๋ยวกูแพ็คส่งให้
เธอ จะทำเกินไปหรือเปล่
แล้วผมอะ
คุณ
า
เดี๋ยวผมมา
ฮะ
เดี๋ยวผมมาคุณ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวผมมาต่อคุณคุณรอแป๊บหนึ่งไอ้วุฒิไปโรงพยาบาล
ได้ไหมไปด้วยได้ไหม
ไปเจอโรงพยาบาลเลยพ่อหนุ่ม กูฉุนละไอเด็กนรก
ข้างในครับข้างในนะ
ไปโรงพยาบาลข้างในเลย
หนักๆนะหนักๆ
เดี๋ยวต้องไปดาว35ดวงครับหลิน ไข่วะนะไอ้เหี้ย ไหนลองอ้อนวอนสิอนุญาตให้พูด
อะไรนะ
ไหนลองอ้อนวอนสิ
ให้หนูพูดได้เหรอให้หนูพูดได้เหรอ
ก็บอกว่าอนุญาตให้พูดแสดงว่าให้พูดไม่ได้ไม่ให้พูดบ้าหรือเปล่าเนี่ยฟังภาษาคนรู้เรื่องว่าไอเด็กเวร
โอเค รู้แล้ว
ไหนอ้อนวอนสิ
อ้อนวอน
ไอ้วุฒิ
ไป
มึงเห็นเขาสูงสุดปะ
เห็นครับ
ข้างหน้าเนี่ยไปขึ้นไป นู่นเอาเขาแหลมๆซ้ายมือดีกว่าเดี๋ยวกูทิ้งแม่งไว้ตรงนั้นน่ะ
ซ้ายมือนะ
ทำไมต้องทำกับหนูอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ก็มึงกวนตีนอ่ะ
ไม่ได้กวนตีนเลยกวนตีนตรงไหน
ถูกต้อง กูไม่เอาปากกามาวงด้วยกูพ่นสีแม่งเลยแล้วกันไอเด็กเวรเฮ้ย
ไม่ได้กวนตีนเลย
มึงสิกวนตีน
ไม่
มึงอะไร เดี๋ยวมึงไม่แน่
ไม่ได้กวนตีนเหรอ
ไม่ต้องพูดแล้ว
เอ้าก็คุณลุงบอกว่าพูดได้อ่ะหนูก็พูดไง
ก็มึงชงมาอย่างนี้ให้กูเล่นเวไหนล่ะเออเผื่อเวคนอื่นเขาเล่นบ้างไอ้เด็กเวน
เอาไหน
เอ้า
มาเป็นคนกลับเป็นศพ ปนซะด้วย ปนด้วย
โอ้โหเย็ดเค ไว้ฟื้นแล้วอ่ะไอ้หมอค่อยมาเอาของคืนแล้วกัน เอาหมดอ่ะแล้วกูแดกหมดด้วยบอกให้ ถ้าฟื้นแล้วค่อยมาเอาคืน กวนตีนเหรอไอ้เด็กเวนกวนตีนเหรอกวนตีนใช่ไหมต่อยหอมเลยนะ
โอ้ไม่เอาก็ได้ ซื้อใหม่ก็ได้
แม่งรวยซะด้วยไอ้วุฒ กดเรียกหมอไป ไม่งั้นอ่ะตายไม่รู้ตัวกดยังสรุป
กดตั้งนานแล้ว
กดตรงนี้อะนะ
ได้
โอเคไปวุฒย้ายจุดไอ้นี่โง่ <laughs> ไอ้นี่โง่วุฒไปเขาวุฒ ขวานั่นแหละ <laughs> ว้าย จำเอาไว้นะ คนละชั้นกันในหนู
หนูฟ้องป้ากับหมานี่
โง่ เรื่องของมึง
ไอ้นี่มันหัวอ่อนจริงๆเลย
เรื่องนี้จะไม่จบแน่
เรื่องของมึง
ทำไมคุณลุงถึงต้องทำแบบนี้ด้วย
พ่อแม่ไม่เคยสอนหรอกครับผมว่าเวลาไม่รู้จักใครอย่าเรียกเขาว่าลุง
ผมก็เรียกทุกคนแหละ
เรื่องของมึงสิแต่นี่กูมึงบ้าเปล่าเนี่ยเด็กเวน กดยัง
เอาตรงนู้นด้วยพี่
กดเคสยัง
ยัง
พี่ไม่ปล่อยเก๊ขอหายเลย
<laughs> เฮ้ย
มีคนด้วยเหรอพี่
เฮ้ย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 วุฒเอาหน่อยดิวุฒ ไปเร็ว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 
เราจับไม่มาเลยอ่ะ
อ๋อน้องร้อง
อะไรนะ
น้องเขาร้อง
ลองว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาไงจะขอโทษไหม ฮะ จะขอโทษไหม
ขอโทษไปแล้วไงจะเอาอะไรอีก
ไม่เอาไอ้วุฒไปขึ้นฮอเร็วๆไอ้ลี่ไปขึ้นฮอ
รอด้วย
ไอ้เฮียวุฒไปวุฒเร็วไปวุฒบินดิเฮียเอาให้ไม่ขึ้นอ่ะ
พี่ขึ้นดิ พี่ขึ้นดิพี่
ไปเร็ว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 
มันไม่ขึ้น ไปเล
ไป
ย ให้จอดบนหลังคาดิวุฒจอดบนหลังคาดิ
ไม่หมอมาหมอมาพ่อ หมอมา
บอกเขาอีกบอกเขารับกลับดีพี่
อะไรนะ
ทีนี้หมอเขาก็รับกลับพอดี
เออนั่นน่ะดิ
เราบอกให้หมอกลับไหมนะ
ไม่ต้อง
ได้แล้ว
แป๊บถึงวุฒแป๊บถึง
พี่ผมรู้นะพี่ร้องให้มันขึ้นหอหมอแล้วก็พี่ก็ยิงมันดิ
ใช่แล้ววุฒเอาแล้ววุฒ
เมื่อกี้เสียงมันหายหรือเป็นที่หนูคนเดียวอะ
ไม่หาย
ไอ้มัมเบิลอะ
ไม่นะเป็นไรเป็นเอง
โอเค
พี่มันจะขึ้นแล้วพี่รอฮอบินนิดนึง พี่เลยมาถ่ายรูปพี่ พี่
มาอีกลำแล้ว พอมาอีกลำ
เราได้เหรอ อยู่รอดแค่นั้นพี่ดูทำ พี่ทำ
อุ้ย
เชี่ยกระจกแตกไอสัตว์ ไปวุฒไป กลับไปที่เดิมดีกว่าวุฒไป เชี่ย แม่งกวนตีนไอเด็กเวน สงสารหลี สงสารผมดีกว่าไอ้ห่าคนเฮียอะไรอยู่ไม่ได้รู้จักกันเลยมาเรียกคุณลุง
เอออยู่ตรงไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ววะ นี่รถอันนี้รถมิวสิก น่าอยู่รถมิวสิกหรือเปล่า